หัว
ฮะ แกว่าไงบ้าง
คุยไปคุยมาแกก็เลย ล็อกล็อกล็อก บอกอร่อยจริงๆถ้าไม่อร่อยไม่มาแนะนำให้หรอกเห็นว่าคอกาแฟเหมือนกัน อ๋อแต่เจ๊ไม่ชอบโสมเจ๊มาทานตัวนี้
น้ำตาลน้อยอ่ะ
น้ำตาลน้อยแล้วก็ทานแล้วก็ดีต่อสุขภาพไม่ทำให้อ้วน ได้ความหอมได้ความอร่อยแถมได้ราคาถูกด้วย ถ้าเราไปทานกาแฟสดตามห้างแก้วนึงตั้งหลายตังค์อันนี้มันเหมือนกาแฟสดทั่วไปเลยแต่อร่อย คุณภาพดีก็แนะนำเข้าไปอย่างเงี้ย
อืม เนี่ย
พี่ก็เลยบอกเออเลยลองดูถ้าชอบเดี๋ยวจะสั่งอีกทีหนึ่ง
แก อืม นะทีนี้ก็ ต่อเนื่อง มีอีกตัวมีอีกสองตัวนะที่ค่อย
ไม่รู้เนี่ยลองเอามาแนะนำเนี่ยบอกว่าเอาลองไป
ค่อย
ชงซองหนึ่งก่อนซิว่าเป็นยังไงก็เลยลองเอามาเดี๋ยวให้น้ำมันร้อนก่อนดูหน่อยๆนึงเดี๋ยวค่อยชงไปให้ใหม่
อ๋อต้องโชว์มาให้แกด้วย
อยากจะลองทานดูงั้นว่าเป็นยังไง
อืม
ก็บอกว่าอันนี้ก็ทานอยู่อร่อยมันหอม มันดีอย่างหนึ่งคือไม่หวานมาก ตัวเนี้ย
พี่ ก็ต้องบอกเปรียบเทียบไอแตกต่างกับตัวนี้ กาแฟทั่วไปที่คนไอทั่วไปกินอ่ะ
ไม่ปกติมาดามไอ้เจ๊นี่เขาจะมาซื้อแบบพวกเน็ตไปทานพวกซอง5
มันมีคา ใช่มัน
บาทแต่ว่ามันจะหวานหน่อยแต่ว่าตัวนี้มันจะหอมกว่าแล้วมันจะอร่อยกว่าไงคุณภาพมันโอเคกว่า
มีคาเฟอีน ใช่ เดี๋ยว
เพราะว่าถ้าเราไม่ชอบร้อนนะเราก็ทำเป็นกาแฟเย็นก็ได้
ครั้งต่อไปคอลลาเจน
ก็รู้มันมีแค่10 กว่าซองเองไม่แน่หรอกอาจจะทานวันละซองสองซองสามซองแป๊บเดียวก็หมด
อืม
ลอง
ทีนี้ก็ไปเสริมคอลลาเจน
รอติดตามดูว่าเป็นยังไง
เบื้องต้นต้องเอาไปให้แกชิมสักซองเดี๋ยวผมเอาให้ชิมสองมีสามรุ่นนะ
<laughs> มีสามรสเออเดี๋ยวต้องเดี๋ยวเอาแนะนำคอลลาเจนอีกทีแต่ให้ไม่เป็นไรให้ทานตัวนู้นไปก่อน
เออ ค่อยๆไปสิ ค่อยๆไป
แต่ถ้าหมดปุ๊บก็มาคอลลาเจนเพิ่มนั่งลองคอลลาเจนไปให้ดู
แกเป็นไอ้ คนที่เยอะหรือเปล่าเหรอ
ก็ทานทานทานถ้าคุยแบบบางทีแกก็คุยง่ายดีนะ
คุยง่ายคุยง่ายอยู่ใช่ไหม
ก็แบบคนที่แบบว่ารู้ใจแกก็จะคุยง่ายอยู่แต่
ตัวนี้มันสามารถ
ทานกาแฟ
เอาไป ชงเป็นกาแฟเย็นได้ตัวนี้จะควบคุมน้ำตาลนะ ควบคุมน้ำหนักน้ำตาลน้อยถ้าเขาถามว่า มีน้ำตาลไหมน้ำตาลที่ส่วนผสมตัวนี้คือเป็นน้ำตาลสกัดจากน้ำจากผลไม้เป็นน้ำตาลฟรุตโตสที่เวลาเราดื่มทานเข้าไปแล้วมันจะย่อยสลายได้ง่ายแล้วมันจะไป เป็นตัวเสริมสร้างพลังงานมันจะไม่สะสมเหมือนพวกน้ำตาลต่างๆนะอันนี้เป็นน้ำตาลผสมจากผลไม้นะ และอร่อยและที่สำคัญตัวนี้ราคาถูกมากๆ ถ้าเราไปซื้อกินของอะไรตามพวกสตาร์บัคพวกอะไรใช่ไหม80 90 100กว่าบาทเราเปรียบเทียบแบบนี้แต่นี่ตกซองละ15 บาทเองนะครับนี่
ไม่เขาบอกเขาชอบทานกาแฟหอมๆก็เลยเออเนี่ยตัวเนี้ยลองเอาไปแนะนำดู
ทำเป็นกาแฟห่อใหญ่ๆเลย อืม ใช่ใช่ ใช่
แต่ว่าถ้าแบบกาแฟเพื่อผิวพรรณก็ไม่แน่อาจจะไปแนะนำตัวนู้นตัวใหม่คือ
ใช่
ชงแบบว่าชงผสมกันก็ได้อย่างละหน่อยก็ได้ถ้าชอบ
ได้ได้ เดี๋ยว นะค่อยๆหยอดไปต่อไปก็
ก็ให้ทานตัวนี้ไปก่อนถ้าหมดแล้วเดี๋ยวเอาคอลลาเจนไปแนะนำ
เนี่ยวิธีการจะเป็นอย่างนี้แล้วต่อไปก็ผงซักฟอกยาสีฟันค่อยๆไปเรื่อยๆปุ๊บ ชวนทำบัตรนี่เป็นอย่างนี้นะพี่พิธีการเป็นอย่างนี้นะ อืมเราไม่ต้องใจร้อนนะครับ โอเคโอเค
เดี๋ยวก่อนว่างๆเดี๋ยวก็ค่อยไปแนะนำสินค้าตัวอื่นตอนนี้ให้ลองทานกาแฟดูไปก่อน